ลาแม่แต่เพื่อนนี่ทีพี่บอกแล้วว่าซื้อมาสองกลมสองกลมทีเดียวเลยซื้อมาได้เพื่อกลมเดียว
เอากระซื้อมามันบ่พอนะเฮ็ดจังใดเดี๋ยวนี้
ไม่พอทุกทางก็ต้องกินก็ไม่พออยู่ดี
เอากระจักแล้วโซดากับมีเท่านี้เจ้าเฮ็ดจังใด
ก็ไปซื้อไม่แต่ตรงนี้ร้านก็มีเนี่ยไปเธอตรงนี้
เอาก็เป็นบ้าบ่ซิแบบมันไกลสิตายต้องขับรถไปเอา
กระตั้งก็มีก็ไปซื้อรถยนต์ยังสองสามคันเพิ่งไม่ซื้อมากระเดียวอ่ะ
รถแขวนบ่มีน้ำมันเจ้าเฮ็ดไปซื้อยังได
แล้วไม่มีเนี่ยมันกันแล้วก็ไปเติมแล้วไม่กดกันก็ได้บอกกันสอง
โอ้ปั๊มจักอยู่ไสข่อยจะจักอยู่ไสบ่เด้
ผมบอกก็ซื้อมาสองกลมสองกลมสีแดงมันจบไปแล้ว
เอาสิเป็นบ้าบ่ก็ซื้อมาแล้ว
ก็เสร็จแล้วมันไม่พอไงมันไม่พอมันหมดเลยมันเม็ดแล้วมันเม็ดแล้วเนี่ย
เอามันก็แม่นอยู่กลมเดียวเนาะข่อยมันเบิดกันเท่านี้ไม่เจ้าสิเฮ็ดเจ้าเฮ็ดจังไดเอา
ยังไม่เต็มยังไม่ถึงคนทั้งหลายคนกินไปกินกลุ่มเดียวซื้อมา
เอาก็แม่นอยู่จาน
แล้วจานแมนผมบอกเลยจานแมนซื้อมาสองกลมทีเดียวเลยมันได้จบไปกินทีเดียวเจ้าตัวนี้เสียไปได้เสียได้เลยตีบซองเสือได้ทีนี้ไม่มีที่เสือ
เจ้าเห็นเงี้ย เจ้าเห็นงั้นก่อยไป200 บาทจะข่อยซื้ออีหยังเอา
โทรมาบอกเลยว่าตั้งไม่พอผมจะได้เอาตั้งให้ไปเลย
เอาก็จักแล้วว่าแม่มันมีตู้ ATM ข่อยว่าสิกดแม่เอา
โอเคพอ นอนไม่ต้องกินแล้วโอเค ลาแม่แต่เพื่อนนี่ทีพี่บอกแล้วว่าซื้อมาสองกลมสองกลมทีเดียวเลยซื้อมาได้เพื่อกลมเดียว
เอาก็ซื้อมามันบ่พอนะเฮ็ดจังใดเดี๋ยวนี้
ไม่พอทุกทางก็ต้องกินก็ไม่พออยู่ดี
เอาก็จักแล้วโซดาก็มีเท่านี้เจ้าเฮ็ดจังใด
ก็ไปซื้อไม่แต่ตรงนี้ร้านก็มีเนี่ยไปเธอตรงนี้
เอาก็เป็นบ้าบ่ซิแบบมันไกลสิตายต้องขับรถไปเอา
กระตั้งก็มีก็ไปซื้อรถยนต์ยังสองสามคันเพิ่งไม่ซื้อมากระเดียวอ่ะ
รถแขวนบ่มีน้ำมันเจ้าเฮ็ดไปซื้อยังได
แล้วไม่มีเนี่ยมันกันแล้วก็ไปเติมแล้วไม่กดกันก็ได้บอกกันสอง
โอ้ปั๊มจักอยู่ไสข่อยจะจักอยู่ไสบ่เด้
ผมบอกก็ซื้อมาสองกลมสองกลมสีแดงมันจบไปแล้ว
เอาสิเป็นบ้าบ่ก็ซื้อมาแล้ว
ก็เสร็จแล้วมันไม่พอไงมันไม่พอมันหมดเลยมันเม็ดแล้วมันเม็ดแล้วเนี่ย
เอามันก็แม่นอยู่กลมเดียวเนาะข่อยมันเบิดกันเท่านี้ไม่เจ้าสิเฮ็ดเจ้าเฮ็ดจังไดเอา
ยังไม่เต็มยังไม่ถึงคนทั้งหลายคนกินไปกินกลุ่มเดียวซื้อมา
เอาก็แม่นอยู่จาน
แล้วจานแมนผมบอกเลยจานแมนซื้อมาสองกลมทีเดียวเลยมันได้จบไปกินทีเดียวเจ้าตัวนี้เสียไปได้เสียได้เลยตีบซองเสือได้ทีนี้ไม่มีที่เสือ
เจ้าเห็นเงี้ย เจ้าเห็นงั้นก่อยไป200 บาทจะข่อยซื้ออีหยังเอา
โทรมาบอกเลยว่าตั้งไม่พอผมจะได้เอาตั้งให้ไปเลย
เอาก็จักแล้วว่าแม่มันมีตู้ ATM ข่อยว่าสิกดแม่เอา
โอเคพอ นอนไม่ต้องกินแล้วโอเค ลาแม่แต่เพื่อนนี่ทีพี่บอกแล้วว่าซื้อมาสองกลมสองกลมทีเดียวเลยซื้อมาได้เพื่อกลมเดียว
เอาก็ซื้อมามันบ่พอนะเฮ็ดจังใดเดี๋ยวนี้
ไม่พอทุกทางก็ต้องกินก็ไม่พออยู่ดี
เอาก็จักแล้วโซดาก็มีเท่านี้เจ้าเฮ็ดจังใด
ก็ไปซื้อไม่แต่ตรงนี้ร้านก็มีเนี่ยไปเธอตรงนี้
เอาก็เป็นบ้าบ่ซิแบบมันไกลสิตายต้องขับรถไปเอา
กระตั้งก็มีก็ไปซื้อรถยนต์ยังสองสามคันเพิ่งไม่ซื้อมากระเดียวอ่ะ
รถแขวนบ่มีน้ำมันเจ้าเฮ็ดไปซื้อยังได
แล้วไม่มีเนี่ยมันกันแล้วก็ไปเติมแล้วไม่กดกันก็ได้บอกกันสอง
โอ้ปั๊มจักอยู่ไสข่อยจะจักอยู่ไสบ่เด้
ผมบอกก็ซื้อมาสองกลมสองกลมสีแดงมันจบไปแล้ว
เอาสิเป็นบ้าบ่ก็ซื้อมาแล้ว
ก็เสร็จแล้วมันไม่พอไงมันไม่พอมันหมดเลยมันเม็ดแล้วมันเม็ดแล้ว เนี่ย
เอามันกับแมนอยู่กลมเดียวเนาะข่อยมันเบิดกันเท่านี้ไม่เจ้าสิเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดจังใดเอา
ยังไม่เต็มยังไม่ถึงคนทั้งหลายคนกินเพื่อกินกลุ่มเดียวซื้อมา
เอากับแมนอยู่จาน
แล้วจานแมนผมบอกเลยจานแมนซื้อมาซองกลมทีเดียวเลยมันได้จบไปกินทีเดียวจานตัวเนี้ยเตียไปได้เตียได้เลยตีบซองเสือได้ทีนี้
เจ้าเห็นเจ้าเห็นงั้นก่อยไป200 บาทจะข่อยซื้ออีหยังเอา
โทรมาบอกเลยว่าตังค์ไม่พอผมจะได้เอาตังค์ให้ไปเลย
เอาก็จักแล้วว่าแม่มันมีตู้ ATM ข่อยว่าสิกดแม่เอา
โอเคพอ นอนไม่ต้องกินแล้วโอเค ลาแม่แต่เพื่อนนี่ทีนี้พี่บอกแล้วว่าซื้อมาซองกลมซองกลมทีเดียวเลยซื้อมาแต่เพื่อนกลมเดียว
เอาก็ซื้อมานั้นบ่พอนะเฮ็ดจังใดเดี๋ยวนี้
ไม่พอทุกทางก็ต้องกินก็ไม่พออยู่ดี
เอากระจักแล้วโซดากับมีเท่านี้เจ้าเฮ็ดจังใด
ก็ไปซื้อไม่แต่ตรงนี้ร้านก็มีเนี่ยไปเธอตรงนี้
เอาก็เป็นบ้าบ่เซเว่นมันไกลสิตายต้องขับรถไปเอา
กระตั้งก็มีก็ไปซื้อรถยนต์ยังสองสามคันเพิ่งไม่ซื้อมากระเดียวอ่ะ
รถข่อยมันบ่มีน้ำมัน
แล้วไม่มีน้ำมันกันแล้วก็ไปเติมแล้วไม่กดตรงนี้ก็ได้บอกก็ซอง
โอ้ปั๊มจักอยู่ใส่ข่อยจะจักอยู่ใส่บ่เด้
ผมบอกก็ซื้อมาซองกลมซองกลมสีแดงมันจบไปแล้ว
เอาสิเป็นบ้าบ่ก็ซื้อมาแล้ว
ก็ซื้อแล้วมันไม่พอไงมันไม่พอมันหมดเลยมันเม็ดแล้วมันเม็ดแล้วเนี่ย
เอามันก็แมนอยู่กลมเดียวเนาะข่อยมันเบิดกันเท่านี้ไม่เจ้าสิเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดจังใดเอา
ยังไม่เต็มยังไม่ถึงคนทั้งหลายคนกินเพื่อกินกลุ่มเดียวซื้อมา
เอาก็แมนอยู่จาน
แล้วจานแมนผมบอกเลยจานแมนซื้อมาซองกลมทีเดียวเลยมันได้จบไปกินทีเดียวจานตัวเนี้ยเตียไปได้เตียได้เลยตีบซองเสือได้ทีนี้ไม่มีที่ซื้อ
เจ้าเห็น เจ้าเห็นงั้นก่อยไป200 บาทจะข่อยซื้ออีหยังเอา
โทรมาบอกเลยว่าตังค์ไม่พอผมจะได้เอาตังค์ให้ไปเลย
เอาก็จักแล้วว่าแม่มันมีตู้ ATM ข่อยว่าสิกดแม่เอา
โอเคพอ นอนไม่ต้องกินแล้วโอเค